บ้านเมืองก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพ้แตกต่างกับค่าแรงมันถูกลงไปทุกทีแต่กูก็ต้องทำงานถ้าหากไม่ทำก็อดตายครอบครัวที่บ้านจะอยู่ยังไง กูอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูจะไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังกูจะไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตก็คือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกับตีนกูดีอยู่ บ้านเมืองก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพ้แตกต่างกับ